เมื่อเช้านี่อัดไปรอบนึงแล้วหันลืมกดคลิปโอ้เสียดายครับเว้ามายังยังเซ็งอยู่ครับ <laughs> เซ็งเจ้าของ นี่ เอาลูกโดดใส่น้ำ สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู้ขู่สุคนครับ เมื่อนี้พ่อๆกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซยชาแนลครับผมมาครับพี่น้องเมื่อนี้บ่าวเชนได้ส้มงัวนะครับแนวแซ่บๆมาฝากพี่น้องคือเก่าครับ เบิ่งครับ ส้มงัว ห่อยักษ์นะครับ อ่าห่อละครึ่งกิโลครับพี่น้อง ปกติบ่าวเชนเฮ็ดมาสองห่อนะครับเนื้อกิโลหนึ่งเฮ็ดสองห่อ มื้อนี่เฮ็ดคลิปไปแล้วเทื่อเทื่อหนึ่งครับรอบแรก กินเบิดไปห่อหนึ่งแต่ว่าลืมกดบันทึกคลิปครับพี่น้องโอ้ต้องมาเฮ็ดใหม่ครับรอบที่สองนะครับเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ <laughs> เสียดายครับ เฮ็ดรอบแรกลืมบันทึกคลิปนะครับนี่ครับแกงหน่อไม้นะครับพี่น้อง สูตรแม่นิยมสูตรแม่บ่าวเชนครับแกงสู่กินส้มงัวคือกันล่ะครับ โอ้ยคลิปแรกข้าวเบิดเป็นกล่องครับพี่น้องข้าวเหนียวเหลืออยู่บ่หลาย <laughs> เอา แก้มผักกินกับผักนะครับ ผักสลัด เนี่ยครับส้มงัวเฮ็ดเอง สูตรแม่นิยมนะครับ แม่บ่าวเชนเฮ็ดสู่กิน คำใหญ่ๆครับมันนะครับ อืม จ้ำปลาแดกตอนใส่ครับพี่น้อง อือหือ บรรยากาศยามแลงๆครับพี่น้อง เมื่อเช้านี่อัดไปรอบนึงแล้วหันลืมกดคลิปโอ้เสียดายครับเว้ามายังยังเซ็งอยู่ครับ <laughs> เซ็งเจ้าของอืมอืมมาแล้วฝูงบินต่ำมัน ขนาดมะลิทายอยู่ป่ากล้วยครับพี่น้อง ยังนำมาอยู่อืมนี่เอาลูกโดดใส่น้ำอืมฝ่าห้องครับคำใหญ่ๆมันจะคักแกงหน่อไม้ใส่ผักขาครับ สุดยอดใส่เห็ดน้ำจักหน่อยอืม เบิดละครับเข่าวัน หนึ่งเข่าบ่หลายครับพี่น้องกินคลิปแรกไปเกือบเบิดกล้องแล้วครับ หน่วยมาเฮ็ดคลิปใหม่เข่าบ่มีซ้ำบัน <laughs> เอากินกับผักกับอันนี้แก้มไปนะครับพี่น้อง นี่ครับ หอมกระเทียมหอมเครื่อง สมพอดีครับ มา ไผ่ของเขามานำครับพี่น้องแซ่บๆน้ำเบาเช่น เขาเบาเช่นเบิดแล้ว <laughs> อืม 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 โอ้มาหลายแล้วครับฝูงบินต่ำ อืม ครึ้มแล้วบัด <laughs> ฝนใหญ่มาแล้ว อืม อืม ถือกันคัก <laughs> กับของดิบเนี่ย ไปเอาล่ะครับพี่น้องครับสุดท้ายแซ่บคักคือเก่าล่ะครับ อืม ฝนใหญ่กับสิมาบาดจังหยังเป็นหยังมือเนี่ยโอ้ เสียอารมณ์เลย เสียอารมณ์ตั้งแต่อันเฮ็ดคลิป แรกนะครับลืมกดกล้อง อืม เอาแซ่บคักคือเก่าครับแซ่บคักอีหลีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ